ยาเลยละกันเออ
อาอืม
ครับผมสัญญาของ Exact นะฮะ
เป็นไงบ้างคะเห็นก็เออ
ใช่แต่
ครับ
ได้เข้าไปต่อแล้วใช่ไหม
ก็ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เซ็นเซ็นต่อเรียบร้อยแล้วอีกห้าปีนะครับผมก็อยู่มาถึงสามสิบนะฮะอายุสามสิบ
อืม <chuckles> คือหลายคนมองว่า
ครับ
โม
ก่อนหน้านี้ว่าพี่กันจะ เออ จะไม่ตงไม่ต่อ
เออเหมือนลังเล ๆ ไม่ยอม
จริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องของการคืออ่านสัญญามากกว่าว่าเฮ้ยแต่ละข้อที่เราที่เราจะอยู่ต่อไปอีกห้าปีเนี่ยมันมันมีอะไรบ้างแล้วก็ก็ได้เข้าไปคุยกับกับผู้ใหญ่นะครับว่าเฮ้ยเราจะมี งานด้านด้านในวงการนี้หรือว่างานที่เขาจะวางแผนของเราอีกในต่อไปเนี่ยมีอะไรบ้างก็ก็โอเคกับสิ่งที่ที่คุยกันมานะครับผม
ไม่เกี่ยวกับเรื่องค่าตัวที่ขอปรับเพิ่มขึ้น
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เคยคุยเรื่องค่าตัวเลยฮะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเราก็ รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณกับสิ่งที่เอ่อ Exact ให้ผมมาคือจริงๆแล้วไปไหนไม่ได้หรอกฮะคือคือเขาให้โอกาสผมมาตลอดห้าปีที่ผ่านมาหกปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของผมที่นี่คือสิ่งที่ให้โอกาสต่างๆให้หลายๆคนได้รู้จักกันนภัทรคือใครอะไรเงี้ยทั้งผลงานในคอนเสิร์ตตัวเองคอนเสิร์ตเดี่ยวผลงานละครเวทีละครทีวีต่างๆก็ทุกอย่างเกิดขึ้นจาก Exact นะครับผม
อืมอย่างเพื่อนในแก๊งเองนะคะเออแต่ว่าโน่เองหรือลิศเองแต่ได้ข่าวว่าลิศก็ไม่ได้ต่อ
ครับ ครับตอนเอ่อลิศยังไม่ใช่ไม่ได้ต่อนะลิศกำลังกำลังตัดสินใจอยู่แต่ว่าพี่โน่ก็ก็ต่อแล้วก็เซ็นเซ็นพร้อมๆกันพร้อมๆกันกับพี่โน่นะฮะก็
ก่อนก่อนเซ็นคุยปรึกษากันบ้างไหมครับในทีม
มีปรึกษาครับก็มีปรึกษากับพี่โน่ช่วง เมื่อประมาณก่อนก่อนจะต่อประมาณเดือนสองเดือนว่าเอ้ยพี่โน่ต่อไหมก็คือคุยเฉยๆไม่ได้มีอะไรครับ
อืม ใครถามว่าไงบ้างพี่กันขา หลังจากต่อเฮเลยไหมคะ?
ไม่ทราบเหมือนกันครับผมยังไม่ได้ไม่ได้คุยเหมือนกันแต่ว่าเขาก็คงจะรู้แล้วว่าว่าคงต่ออยู่แล้วนะครับผม
ผู้ใหญ่มีเริ่มคุยหรือยังคะว่าปีนี้จะได้เป็นพระเอกเต็มตัวพระเอกละครเต็มตัวหรือยังหลายคน
อ่าตอนนี้น่าจะอ่าละครทีวีน่าจะยังนะครับแต่ว่าเรื่องของละครเวทีก็มีการออดิชั่นอยู่นะครับผม
รู้สึกไงบ้างหลายคนเขาอยากจะให้พี่กันเป็นพระเอกละคร
ครับ
สักทีเขาบอก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆที่ที่เห็นว่า ผมเหมาะจะได้รับโอกาสนั้นแต่ว่าก็ก็ต้องเป็นไปตามกาลเวลาเนาะผมคิดว่าบางครั้งมันอาจจะต้องอยู่ที่ timing แล้วก็อยู่ที่งานของเราว่าแต่ละช่วงเวลาของของเราเนี่ยเหมาะกับงานในช่วงไหนตอนนี้ก็คอนเสิร์ตเยอะมากครับที่ผ่านมาก็คอนเสิร์ตของ A-Time นี่ก็มาคอนเสิร์ตของ Cinerio กับเพลงรักเพลงละครนะครับเดี๋ยวจะมีออดิชั่นละครเวทีอยู่ตอนนี้นะครับว่าจะมีโอกาสได้เล่นไหมนะครับ
สัญญาตัวใหม่นี้ให้อิสระกันในการเลือกการทำงานมากขนาดไหน
เอ่อจริงๆเขาก็ให้ให้เรามีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงหลังๆแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้ต่อสัญญาแล้วว่าเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำเพลงเนี่ยก็ให้มีส่วนร่วมมากขึ้นในการที่จะ บางครั้งเราทำเองก็ได้แล้วก็บางทีเราอาจจะเป็นเสนอผู้ใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดมันโอเคก็อาจจะเป็นซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สามารถข้ามช่วงไปเล่นละครได้เหมือนพี่ป้องไหมครับ
เอ่ ต้อง แล้วแต่จังหวะครับแล้วแต่จังหวะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อมันมีความเหมาะสมมันมีความมีความแบบลงตัวหรือว่าบทต่างๆมันเหมาะสมกับเราอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้
อืม ในข้อตกลงของเรามีแบบต้องบอกว่าต้อง เราต้องได้เล่นพระองค์พระเอก อะไรอย่างงี้ เราถึงตัดสินใจช้าไหมครับพี่
โอ้ยไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับคือ
อืม
ตอนช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราอ่ามีหลายๆอย่างเข้ามาเรื่องของการทำงานต่างๆแล้วก็บางทีเราอาจจะเอ้ยยังไม่ได้ทันอ่านสัญญาสักแบบจริงจังสักทีหนึ่งก็เลยก็เลยแบบขอเลื่อนไปก่อนสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย
มาเรื่องวาเลนไทน์บ้างเป็นไงฮะที่บอกเป็นข่าวดี
วาเลนไทน์เหมือนกัน เออ ข่าวดีไหมคะวาเลนไทน์
ก็โอ้โห ข่าวดี <laughs> ไม่มีครับไม่มีฮะข่าวดีคือมีงานสองงานอะไรเงี้ยฮะก็มีงานอีเวนต์เยอะช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็รับสองงานวันเดียวนะฮะก็ เอ่อดีใจครับมีดีใจมีแฟนๆแบบมาต้อนรับเยอะทั้งทั้งสองที่นะครับคนเต็มห้างฮะแฟนๆครับผมแฟนยังไม่มีครับแฟนยังไม่มีครับผม
แฟน อ๋อ อืม
ก็ยัง
มีอะไรพิซงพิเศษให้สาวฐิสาไหมคะ?
มีข้อความพิเศษครับข้อความที่ส่งไปให้เขาแต่ว่าดอกกุหลาบก็ไม่ได้ให้ปีนี้
อืม พิเศษขนาดไหนครับข้อความนี้?
ทำงานหนัก Happy Valentine Day มีความสุขมากๆ ขอให้ความรักสวยงาม
อืมความรักสวยงามของ
เขาส่งอะไรกลับมา
ครับ
เรา
ความรักรอบตัวของเขาสวยงามครับผม
เขาส่งอะไรกลับมากัน
เขาส่งอะไรกลับมา
<laughs> โอ้ยาวครับยาว
เออ
ยาวเหมือนกันครับ
มีลงท้ายด้วยความรักของเราไหม
<laughs> ยังไม่มีคำว่าของเราครับผม ครับผม ครับ ก็
ขยับขนาด
โอเคครับ ตอนนี้ก็เรื่อยๆแล้วก็ทำงาน แล้วก็ไม่มีไม่ได้มีเวลาโฟกัสจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ยังให้กำลังใจกันดีอยู่ แล้วก็ก็ศึกษากันไปครับ ถ้าถ้าวันหนึ่งใช่ก็ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกัน
อืมปีนี้ดูหวานขึ้นเปล่าคะ
นะครับ
สำหรับคู่เราพี่กัน
ผมว่าเข้มขึ้นนะฮะไม่ไม่ไม่หวานขึ้นคือหวานเนี่ยอาจจะเป็นช่วงช่วงเมื่อก่อน อาจจะแบบว่าเอ้ยเมื่อก่อนก็อาจจะมีแบบบอกฝันดีอะไรกันแต่ช่วงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยละก็พอเราพอเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ พอกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราได้เห็นสิ่งที่เขาโตขึ้น เราได้เห็นว่าเขาเขาเป็นยังไง แต่ว่า เราก็ยังยังไม่ได้โฟกัสถึงขั้นที่จะต้องแบบเป็นแฟนกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ ก็คุยกันแบบนี้ไปเรื่อยก็ดีครับทำงานก่อนทำงานช่วงนี้งานเยอะมากครับ
จะมีพาไป จะมีพาไปย้อนลงย้อนหลังไหมคะ?
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มียังไม่ได้คิดไว้เลยครับว่าจะไปย้อนหลังอะไร
อืม อืม
ครับ
ถามเรื่องยอดไอจีทะลุล้าน
อ๋อ
นานยังครับ
ทะลุมาช่วงประมาณปีใหม่พอดีครับ
อืม
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งก็ครบล้านพอดีนะครับยอด follow ของ ไอ จี นะฮะก็ขอบคุณมากๆที่ ติดตามชีวิตธรรมดาธรรมดาของผมนะครับก็ดีใจมากๆที่มีคนตาม ไอ จี เราเยอะนะครับก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆเยาวชนครับอะไรที่ไม่เหมาะสมก็จะไม่ลงครับผม
เคยเข้าไปดูรายละเอียดไหมว่าชาวต่างชาติมา follow กันเยอะขนาดไหน
อ่าดูครับดูคอมเมนต์หมดนะฮะแต่ว่าของผมจะจะไม่ค่อยมีคือฝากร้านน้อยน้อยหน่อยนะครับก็ผมเองก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจะกล้าขึ้นคำว่าอย่าฝากร้านเลย <laughs> เราก็มีความเกรงใจอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าก็มีครับมีมีคอมเมนต์จากต่างประเทศมาเยอะเหมือนกันหลายๆคนแต่ว่าอ่าที่อยากจะบอกก็คือขอบคุณที่ ที่สนใจแล้วก็แล้วก็ติดตามผลงานของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้คือพอเราพอเรามีคนติดตามเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะมีความระมัดระวังบางครั้งบางทีเราพิมพ์ผิดอะไรไปอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ยเสีย self แล้วว่าเฮ้ยพิมพ์สะกดคำผิดปุ๊บก็เดี๋ยวเด็กจะมาอ่านเออเด็กจะมาอ่านแบบสะกดคำผิดตามก็ก็ต้องมีการแก้ไขให้ถูกต้องอะไรเงี้ย
หนึ่งล้านคนดูแล้ว
ระมัดระวังในการโพสต์มาก
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าก็ยังเป็นตัวเราอยู่ยังเป็นตัวเราอยู่
มี แพลน แบบฉลงฉลองไหมครับ หนึ่งล้านแล้ว
ฉลองไปนานแล้วครับเพราะว่า <laughs> ตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งปีใหม่ก็ตอนนั้นอยู่กับสี่โพธิ์ดำพอดีนะครับไปไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันที่สมุยก็แบบ มีฉลองกันนิดหน่อยครับ Happy New Year พร้อมกันเลย